ครับนะครับ ก็ถามกันมาเยอะนะครับ รับเปลี่ยนไหม อีซู 2020 รับเปลี่ยนนะครับ รับเปลี่ยน 2020 นี่อันนี้ก็ 2020 นะครับเนี่ย เปลี่ยนเพราะว่าไปเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วก็ล้อมายางมานะครับนั้นมันใส่เกียร์6ไม่ไหวไม่ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันก็ ดีขึ้นนะครับรถมันก็พิ้วขึ้นขับสบาย นะครับช่วงชิงดี แต่ที่สำคัญน่ะมันเวลา 1.9 จากทางเรียบได้นะ แต่ถ้าว่า ทางชันทางขึ้นเขาเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับเหนื่อย อยากจะปีใหม่เนี่ยไปเที่ยวเขากันเนี่ยผม บอกเลยว่าไม่ไหวหรอกนะครับเหนื่อย ก็มาเปลี่ยนได้ครับ 2020 รับเปลี่ยน 2020 21 นะครับ ตั้งแต่ปี 2020 21 22 นะครับรับเปลี่ยนหมดนะครับราคาก็ถูกนะไม่แพง จบๆนะครับ ถูกอะนะครับถูกแต่จบนะ ประมาณนี้ท่านใดสนใจก็โทรมา ก็เครื่องมันเล็กอะเนาะ ถ้าไม่เพิ่มแรงฉุดหรือว่าให้อะไรให้มันนะมันขับไม่ได้เลยทางเรียบมันสู้ตายแต่ว่าทางชันทางอะไรพวกเนี้ย แค่ออกตัวมันก็ จะไม่ไหวแล้วนะถ้าไอเกียร์หนึ่งที่ว่ามันนั่น เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยมันจะต่อกันหมดเลยนะครับถ้าว่าไล่เปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนกันหมดเลยนะครับ นี่ก็หลายลูกแล้วเปลี่ยนไป ประมาณ100 กว่าคันนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิป นะครับอันนี้ของ 2020 นะครับ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวถามว่าผมไม่รับเปลี่ยนรับเปลี่ยนนะครับ ก็โทรมา เครื่องมันเล็กเครื่องใช้รอบนะ เพิ่มแรงฉุดให้มันสักนิดนึง มันก็มาหมดละนะครับ ผิวเลยแหละนะครับ ขับสบาย ที่สำคัญนะครับสบายนะครับไหลรถไหล ก็อุปกรณ์ติดตั้งก็มีเข็มวัดมีอะไรมาตรฐานนะครับมาตรฐาน สนใจก็โทรมาครับท่านใดที่ว่ารถเดิมรถเปลี่ยนเทอร์โบ รถรอรอบเทอร์โบเปลี่ยนไปแล้วรอรอบนะครับประมาณนี้ปลายท้ายไม่เดินต้นเดินท้ายไม่เดิน ก็เปลี่ยนแล้วก็มหาศาลนะครับประมาณนี้ขับดีขับสนุกขึ้นเขาสบาย บรรทุกหนักสายบรรทุกอะไรมาได้หมดนะครับ 1.9 นะครับประมาณนี้สำหรับนี้ก็สนใจก็โทรมา 0934849975 0934849975 อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เพื่อรับชมที่ใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ